จังหวะนี้ ทุบมันราชาน่ะ ทุบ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 อัศวินก็อัศวินเลยเว้ย มาครับผมเรามาเจอกัน อี พี ที่หกนะครับ ก็คือ อี พี ที่หก ก็คือ The Endless Endless Desert ก็คือทะเลทรายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าแปลตามตรงนะครับ ก็แผนที่ที่หกแล้วเราก็เดินทางมาไกลแล้วนะครับ เราไปต่อกันเลยครับ เราไปลองวิเคราะห์กันดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะแผนที่ ด่านนี้ก็คือเรามีพันธมิตรถึงสองคนครับ ด่านนี้เราก็มีถึงพันธมิตรถึงสองคนครับ แล้วก็มีเขาแค่คนเดียวนะครับ เงินหมื่นหนึ่งเท่ากัน แต่เรามีถึงสองคนเลยนะ แล้วก็เขาก็มีอยู่แค่คนเดียว เราลองไปดูกันนะว่าแผนที่นี้มีเป็นยังไงบ้าง แผนที่นี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับขอบสุดเลย แล้วเขาก็อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือเพื่อนเรานะครับ ส่วนทางศัตรูของเราอยู่ตรงนี้นะครับ คือผมลองวิเคราะห์แล้วเนี่ย เราตัดไม้ทำลายป่าได้อยู่
Your popularity is falling.
เนี่ยช่างไม้ได้อยู่ แล้วก็อิฐอ่ะได้อยู่ อิฐกับเหล็กเยอะอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเก็บอิฐเก็บเหล็กได้อยู่ แต่เกษตรเนี่ยไม่มีเลยนะครับ จะทำเกษตรยังไงแล้วเมื่อมันแผนที่มีแต่ทะเลทราย มันถ้ายื้อไปไม่ดีทั้งสองฝ่ายครับ
We are under attack.
ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขา
Lions are attacking, my liege.
เพราะมันเก็บได้แต่อิฐ ซึ่งซึ่งถ้าเราจะแบบให้มันยื้อคือเราก็ต้องได้เก็บ เก็บพวกไม้เก็บพวกอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยมาเพื่อ เอาแล้วราชากูลงไปบวกกับเขาอะ อะ แล้วใครให้ราชากูไปลงไปบวกเขาวะเนี่ย เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย อุ้ย นั่นแหละ แล้วก็ผมคิดว่านะครับ ผมจะบุกอย่างเร็วเลยนะ ซึ่งทางคิงตรงเนี้ย คิงอย่างเงี้ย คือเขาแบบเขาใช้แต่แบบของที่มันมีคุณภาพอย่างเช่นแบบทหารแบบชุดเกราะดีๆ อะไรหนักๆนะครับ เขาไม่ได้ใช้เน้นจำนวนนะครับ แล้วก็เขาจะไม่ได้ใช้พวกแบบไฟลาวงลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบเขาจะใช้แบบอย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ยกันบ้าน ดังนั้นผมคิดว่าเราสามารถใช้ตัวแบบเกราะหนักเงี้ยปลุกบ้านเขาได้เลย แล้วก็ไม่ก็บุกให้เขาจับไว้ให้เขาไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ ดังนั้นผมจะใช้พี่อ้วนในการบุกบ้านเขา แล้วก็ใช้แคตตาพุทในการยิงบ้าน พอบ้านเปิดปั๊บผมสั่งบุกเลย เอาอย่างงี้ผมจบเร็วผมว่า ถ้า late game ผมว่าไม่ทันกินนะครับ คลิปนานด้วย ตามนี้ครับ เริ่ม ครับ สร้างอันนี้ก่อน ยุ้งฉางมา จากนั้นพอได้ยุ้งฉาง สร้างที่เก็บ อุปกรณ์ สร้างเครื่องดีดหิน
Your Grace.
engineer มา
Recruits needed, sire.
สร้างเครื่องดีดหิน ส ร้างบ้านคน
Can't place that there, my lord.
เพื่อในการเร่งคนให้มันเกิด
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
จากนั้นสั่งให้
Our granary stocks are growing,
มันกินข้าว
No change.
sire.
กินข้าวไปเยอะๆ
In the treasury, lord.
Where are we going?
You can count on us.
ไอ้นี่ฆ่าเสือ
Piece of cake. How can we help?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเสือ แดก
Moving to site.
เดินออกนอก
Always ready. No problem.
จากนั้นเตรียมสร้างพี่อ้วนครับผม สั่งชุดเกราะมาเลยหกสิบตัว ผมคิดว่าได้หกสิบตัวนี่จะเอาอยู่นะ
We are under attack.
อืม
Lions are attacking, my liege.
เครื่องดีดหินอีกสักหน่อยดิ
Your Grace.
ขายทิ้งให้หมด ทุบหม้อข้าวตัว เอง
Not enough goods. Not enough goods.
น้ำมันเอามาทำไมครับ ตาเนี่ยผมบอกเลยมันมันมันไม่มีวันได้บุกแล้วเนี่ย
Not enough goods.
เพราะแบบพอจะบุกเรามันก็ต้องผ่านเพื่อนเราก่อนนะ
Not enough goods.
ขาย ออก
Not enough goods. Yes, boss.
พี่อ้วนพี่อ้วน บุกอย่างเร็ว
Recruits needed, sire. Your Grace.
You need something needs doing.
What
สร้างครับผมที่ติดหิน
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
ถึงไหมเนี่ย
Our tools are ready. Constructing siege equipment.
Yes, boss. Recruits needed, sire.
เอาละครับผม อีกสิบห้าตัว ก็ได้นะ สักสามสิบตัว เสร็จแล้ว
Trebuchet ready, sir.
ดีดมันเลย
Calculating. Yes, boss. Recruits needed, sire.
Trebuchet ready, sir.
ดีดดีด
Calculating.
ดีดกำแพงนี้เข้าไปครับ แล้วผมก็จะทำการบุกเลยนะ
Yes, boss. Recruits needed, sire. Our treasury is emptying.
เร็วเร็วเร็วรีบเกิดครับ กรงล้อสีเขียวนี้ยังหมุนอยู่นะครับ เราให้แบบจ่ายภาษีในการ
Our treasury is empty.
เกิดแล้วก็ให้กินอย่าง
Our food stocks are dwindling, my liege.
สมบูรณ์ มันจะเกิดเร็วที่สุดนะครับ
Yes, boss. Weapons needed, sire.
เอาละผม คนครบผมบุกแน่
Trebuchet ready, sir.
A message from the wolf.
เอาเว้ย เกมเร็วเว้ย
Damn you, boy. I will have revenge.
เอาละมันหุดหงิดแล้ว
Yes, boss.
พี่อ้วนมาผมบุกทันที
Set us a task. Constructing siege equipment. How can we help? Constructing siege equipment. Trebuchet ready, sir.
Yeah, I'm a mace man.
เอาละ
What? All that way?
ไปแล้วครับผม
What do you need?
หน่วยนี้
Need some muscle?
หน่วยนี้เข้าทางนี้
What? All that way? Yes, boss.
หน่วยนี้
Yeah. We are the mace men.
หน่วยนี้เข้าทางนี้
They won't know what it do you need. Need some muscle?
หน่วยนี้เข้าทางนี้
Under attack.
ไอ้พวกนี้สั่ง หยุดหยุดหยุด
Trebuchet ready, sir.
หยุด
Trebuchet ready, sir. Trebuchet.
A message from the wolf.
เครื่องดีดหินหยุด เว้ย เอาแล้วผมมาครับใครจะใครจะไปใครจะอยู่ ผมคิดว่าน่าจะพอนะนี่เห็นปะตัวนี้ไปทางล่อ
Yeah,
ตัวนี้ขึ้น
they're dead.
เอาเว้ย ขึ้นได้แล้ว จังหวะนี้ ทุบมันราชาน่ะทุบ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 อัศวินก็อัศวินเลยเว้ยเจอพี่อ้วนเยอะขนาดนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเว้ย เอามึงยืนหามแข็งทำไมล่ะทุบราชา
Message from the wolf.
เป็นการวางเกมเฉียบอันเฉียบขาด
Will not kneel before.
มันไม่ทันได้สร้างนะเพื่อนเราก็ยังเพิ่งจะสร้างนะ ยังไม่บุกเลยเนี่ย
A message from the Lionheart.
โอ้ เหลืออีก
Good work, my lord.
ตายไปยี่สิบกว่าตัวนะ
We are royally impressed at your accomplishment.
เป็นไงครับผม อย่าไปเรทเกมครับผมถ้าเห็นเกมมันน่าบุกคือบุกเลยนะ ก็ด้วยสมองอันเฉียบคมของผมเนี่ยก็ยังแรมอยู่ เกมมันก็เหมือนกับการแบบเหมือนหมากรุกนะราชาตายคือเกมจบนะครับเราก็อย่าไปคิดมากผมในการแบบได้ของมาเยอะอาจจะแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนาน แต่สุดท้ายเกมมันก็จบลงที่ราชาต้องตายครับผม งั้นบุกแม่งเลยนะครับด่านที่เจ็ดครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันด่านที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์กันด่านนี้เดี๋ยวตัด อี พี นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันก็จะนานนะครับ ขอบคุณมากครับผม